วันนี้เราอยู่กันที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปยังพุทธมณฑลประจำจังหวัดสุพรรณบุรี เขาทำเทียมนะครับ เพื่อไปกราบนมัสการขอพรหลวงพ่ออู่ทอง หรือว่าชื่อเต็มว่า พระพุทธปุญญคีรีศรีสุวรรณภูมินะครับ ระยะทางจากปากซอยจนถึงอุทยานนะครับ จากที่เราเห็นในป้ายเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะบอกว่าประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร แล้วถ้าเราดูจาก Google นะครับ แผนที่ของ Google ก็จะบอกว่าพอไปถึงแยกข้างหน้า สามแยกเราก็จะต้องเลี้ยวขวานะครับ ถึงสามแยกแล้วเราก็เลี้ยวขวาเลยนะครับ ขับตรงไปจนถึงอุทยานเลย วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ วันอาสาฬหบูชา ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าคนจะมาที่วัดกันเยอะหรือเปล่า แต่ดูจากรถที่สวนออกไปแล้วก็รถที่เราที่กำลังติดอยู่นะครับ น่าจะติดยาวเลยนะครับ น่าจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งพอจะถึงวัดนะครับ เราก็มาถึงบริเวณลานจอดรถของอุทยานกันแล้วนะครับ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากตัวอุทยานเท่าไหร่ จังหวะเราก็ถือว่าโชคดีนะครับ เพราะว่ามีคนกำลังจะออก เราก็เลยได้ที่จอดทันที ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปที่อุทยานนะครับ ข้างๆทางที่เดินไปอุทยานก็จะมีชาวบ้านเอาของกินของใช้มาจำหน่ายกันนะครับ เราก็มาถึงพุทธมณฑลประจำจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นองค์พระหลวงพ่ออู่ทองอยู่ไกลๆนะครับ และสิ่งที่เราเห็นอยู่เหนือองค์พระซึ่งอยู่บนภูเขาก็คือองค์พระจุฬามณีเจดีย์สวรรค์นะครับ เราเดินเข้าไปดูภายในบริเวณอุทยานกันเลยนะครับ ว่าข้างในเขาเป็นยังไงบ้าง ตามมาเลยครับ ด้านในก็ยังมีจุดจอดรถอีกจุดหนึ่ง สำหรับใครที่ไม่อยากเดินไกลหรือว่ามากับผู้สูงอายุก็สามารถเลื่อนรถเข้ามาจอดบริเวณ ด้านหน้าขององค์พระได้เลยนะครับ บริเวณด้านหน้าก่อนที่จะถึงองค์พระนะครับ ก็จะเป็นที่ ประดิษฐานขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เดี๋ยวเราแวะเข้าไปกราบขอพรนมัสการกันก่อน ก่อนที่จะเดินทางเข้าไป กราบขอพรองค์หลวงพ่ออู่ทอง มองจากมุมไกลๆนะครับ ก็จะเห็นว่าพื้นที่ของอุทยานเนี่ยกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยทีเดียวนะครับ จากข้อมูลที่เราได้มานะครับ ก็มีพื้นที่ถึง หนึ่งร้อย ไร่เลยทีเดียวนะครับ อาจจะด้วยความกว้างใหญ่ของสถานที่นะครับ ทางอุทยานจึงมี รถกอล์ฟที่คอยให้บริการกับพุทธศาสนิกชนที่มาทำบุญนะครับ โดยบริการฟรีนะครับ ไม่ได้เก็บค่าโดยสาร แต่ว่าใครจะทำบุญเท่าไหร่ก็ตามจิตศรัทธาตามกำลังศรัทธา สำหรับใครที่ชอบเดินก็เดินกันได้ตามอัธยาศัย ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงจุดที่ให้ประชาชนนะครับหล่อเทียนพรรษานะครับ เนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันเข้าพรรษา ใครที่มีความประสงค์จะทำบุญ หล่อเทียนพรรษาก็มาณจุดนี้ได้เลย มองจากระยะไกลๆยังเห็นถึงความยิ่งใหญ่ขององค์พระท่านได้เลยนะครับ เพราะว่าองค์พระท่านเนี่ยมีความสูงถึง หนึ่งร้อยแปด เมตร ฐานกว้าง แปดสิบแปด เมตร แล้วก็หน้าตักกว้าง หกสิบห้า เมตรเลยทีเดียว หลวงพ่ออู่ทองเนี่ยนะครับ จะเป็นพระพุทธรูปปางโปรด พุทธมารดานะครับ ก็มีลักษณะเป็นพระพุทธรูปใน อิริยาบถประทับนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ซ้ายนะครับ จะวางหงายบนพระเพลาหรือว่าตักแต่ว่าบางแบบเนี่ยก็จะวางบนพระชานุหรือว่าเข่านะครับ แล้วก็พระหัตถ์ขวายกขึ้นเสมอกับพระอุระหรือว่าอกนะครับ จีบนิ้วพระหัตถ์ บริเวณด้านหน้าหรือด้านข้างขององค์หลวงพ่ออู่ทองเนี่ยนะครับ ก็จะมีจุดให้พุทธศาสนิกชนได้ทำบุญกันในหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น ตักบาตรร้อยแปด เติมน้ำมันตะเกียงสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตานะครับ รวมไปถึงการถวายสังฆทานแล้วก็ทำบุญผ้าป่าลอยฟ้า สิ่งที่ต้องทำแน่ๆก็คือการ มากราบขอพรองค์หลวงพ่ออู่ทอง หรือว่าพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมินะครับ สิ่งที่ผมคิดว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่อีกอย่างนึงก็คือการที่เขาเปิดโอกาสให้เรานะครับ เขียนชื่อนามสกุลไว้บนพระพระพิมพ์ดินเผา แล้วก็เอาไปบรรจุไว้ในโอ่งแปดเซียนนะครับ เพื่อ นำไปบรรจุไว้ใน พระจุฬามณีเจดีย์สวรรค์ ซึ่งประดิษฐ์อยู่บนภูเขานะครับ เหนือองค์พระ ที่นี่นะครับจะมีจุดให้เราทำบุญอีกจุดหนึ่งก็คือ เป็นเหมือนถ้ำหรืออุโมงค์นะครับ อยู่ด้านหลังขององค์พระนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นถึงความยิ่งใหญ่อลังการของ เราจะเรียกว่าถ้ำหรืออุโมงค์ก็ได้นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับตัวเราแล้วก็ถือว่าตรงนี้ใหญ่มาก พอเราเดินเข้ามาข้างในนะครับ ก็เหมือนได้หนีร้อนมาพึ่งเย็นภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนาเลยนะครับ เพราะข้างในเนี่ยเย็นสบายมีลมพัดผ่าน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจุดให้เรากราบสักการะขอพรองค์พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ ส่วนในฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะเป็น จุด กราบขอพรพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ทุกครั้งที่มาไหว้พระทำบุญตามวัดหรือตามสถานที่ต่างๆนะครับ เราจะเห็นถึง ความเอื้ออารีเอื้ออาทรต่อกัน ถึงแม้ว่าผู้คนจะแออัดยัดเยียด แต่ก็ไม่ได้มีการกระทบกระทั่ง ทุกคนก็จะ แบ่งปันกัน เอื้ออาทรต่อกันหลีกทางให้กัน ในการที่จะ ทำบุญ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ไม่ได้หาได้ง่ายนัก ในสถานที่แห่งอื่น สิ่งที่ผมว่าสำคัญกว่า การสถานที่ที่เราไปทำบุญก็คือ การที่เราได้ไปทำบุญร่วมกับใคร ตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายของการมาทำบุญในครั้งนี้นะครับ ก็คือการถวายสังฆทานแล้วก็ประพรมน้ำมนต์เพื่อให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ